อืม อืมโอ้ยอีดอกอร่อยไหม อืมกูกะว่าเดี๋ยวกูจะด่าเต็มที่เลยนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ล้างตู้เย็นกับเบนชลาทิศแล้ว อี พี นี้เนี่ยเราจะมาทดสอบเรียกว่าตอนนี้กระแสมันมาแรงมากเลยที่แบบเห็นในโซเชียลเพื่อนหลายๆคนไปต่อคิวกันยาวมากแล้วก็นานมากหลายชั่วโมงเพื่อที่ได้กินครัวซองหนึ่งชิ้นวันนี้เราเลยรวบรวมครัวซองจากร้านดังสิบเจ้ามากินกันดูซิว่ามันจะเอกอุสมกับที่ไปยืนรอกันสามชั่วโมงหรือเปล่านะ
แม่แม่เขาเขาบอกว่าช่วงเนี้ยแม่เรียบร้อย
ให้เรียบร้อยไม่ชอบคนเรียบร้อยเหรอแต่ตอนที่หยาบคายก็มีมาคอมเมนต์ว่าหยาบคาย
ไม่ชอบคน <laughs> แล้วก็บอกว่าซีล่าเราหายไป
ก็ซิล่าหายไปหรือว่าผู้จาหยาบคายเหมือนไซกบขี้ ไม่ชอบแล้วเยาวชนมาดูแล้วจะรู้สึกยังไงเริ่มจากเจ้าแรกเลยนี่เรียกว่าเป็นเจ้าที่แบบว่า basic ที่สุดเลยเพราะอ่านโพยจาก Starbucks French Butter Croissant เขาให้ทายราคาด้วยหรือเปล่า
ใช่
ว่าราคาเท่าไหร่ถ้า Starbucks เนี่ยก็ต้องเจ็ดสิบห้าอะ
ชิมก่อนไหมว่ามันจะยังไงหรือทายเลย
French Butter Croissant หอมเนยนะ ก็เป็นครัวซองที่มาตรฐานแต่ว่าว่า มีความเหนียวเมื่อล่าสุดเอ่อคนดูแลไปถ่ายบัตรประชาชนมา ไม่เคยเจอใครบัตรประชาชนหยิ่งยโสได้ขนาดนี้เอาก้อนนี้ใช่ไหม
ยังไง ได้
ก็หลังๆหลังๆเวลาถ่ายบัตรประชาชนเขาบอกว่าให้ยิ้มได้แต่ห้ามเห็นฟัน ขอเดาเจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบห้าบาทเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เท่าไหร่
หกสิบห้าบาท
อ๋อก็ใกล้เคียง แต่ก็แพงอยู่นะ หกสิบห้าบาททำยากเหรอครัวซองอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับกูนี่ กูเป็นคนกิน ต่อมาอมันตีต้นตำรับจากฝรั่งเศส ใช้แป้งออร์แกนิกล้วนมีสองสาขาสาขาถนนจันทร์และสาขาเอ็มควอเทียต้นตำรับจากฝรั่งเศสเดาว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบหมดเลยอะ กูไม่เดาละอ๋อแต่ว่าดูแบบว่าดูแบบทรงจากฝรั่งเศสแท้จะมีความอูมนะ มีความโหนกอูม หน้าผาก ให้จะไปสัมกัน ข้างนอกความกรอบข้างในมีความนุ่มนุ่มมากกว่าของ Starbucks นะอืมอร่อยหกสิบบาทเลิศกว่าของ Starbucks เจ้าต่อมาครัวซองอาโร่จากแมคโคร แพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้น
ใช่ รูปทรงมันเป็นยังไงกัน
รูปทรงเหมือนใส่แพมเพิร์ส เหมือนแบบ นึกออกไหมครัวซองจงกระเบนจากแอโรแมคโครนะฮะกูให้ชิ้นนี้สิบสองบาท
สิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะฮะขอกินท็อปปิ้งก่อน นุ่มนะ เหมือนไม่ให้กินเนยเหมือนมากินมาการีนอะสมราคาก็ไม่บอกว่าแย่นะแต่ไม่หอมเท่าของสองอันแรกเจ้าต่อมาอันนี้รูปทรง ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นเช่นกันนะฮะ อ่านยังไง
กงทอง
กงทรง
กงทองกงซองกงทง
เป็นร้านเบเกอรี่สัญชาติฝรั่งเศสที่มีสาขาทั่วโลกฝรั่งเศสสิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่นมีมัทฉะ red bean ครัวซองด้วยนะแต่อันนี้เป็นครัวซองธรรมดานะฮะกงทงนะฮะขอเดาว่าหกสิบห้าบาท
ราคา เจ็ดสิบบาท
ใกล้เคียงหอมแล้วก็รสสัมผัสดีนะหมายถึงว่าไม่เหมือนกับเจ้าอื่นที่รู้สึกว่ามันจะมีความความเหนียวความหนึบแต่ก็ไม่หอมเท่าของเจ้านี้ กงทงอะไรวะเชอร์กิเย่และเจ้าต่อไปไปต่อคิวกันหลายชั่วโมงครับเพื่อที่จะได้กินครัวซองชิ้นนี้ร้านเจมเบเกอรี่ อยู่แถวพุทธมณฑลรอคิวหนึ่งชั่วโมงเราต้อง walk in เท่านั้นคือไม่จองล่วงหน้าก็คือเดินเข้าไปแล้วก็รอขนมจากเชฟเจมส์ซึ่งชนะ Iron Chef Thailand อ๋อเหรอเนื่องจากเป็นเจ้าฮิตแปดสิบบาท
ใกล้เคียงค่ะ แปดสิบห้าบาท
ก็รูปร่างรูปทรงเนี่ยเหมือนเมฆน้อยๆลอยอยู่กลางท้องฟ้า จุ๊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 อะกะจะจะจะหยิบเมฆมา อืม อืมโอ้ยอีดอกอร่อยไหม อืมกูกะว่าเดี๋ยวกูจะด่าเต็มที่เลยนะ เอออร่อยเนาะเคี้ยวไปปุ๊บกรอบข้างในนุ่มความหอมตีขึ้นมาเลยแล้วก็มีความเค็มตามมาอีหาอร่อยเนาะ อีเจ๊เต็มอร่อยอ่ะ อืมอิ่มแล้วเต้าอิ่มน้องกินละ แต่จะชอบบ่นแบบเวลาเห็นคนต่อคิวโง่ต่อคิวติดเวลาซื้อร้านอื่นแดกก็ได้เหมือนกันหมดแหละเออไม่เหมือนอันนี้อร่อยเจ้าต่อมาดูเพลนจังเลยถ้าเทียบกับของเชฟเจมส์แล้วก็ แซงเอตัวนะฮะ พรีเมียมครัวซองมีหลายสาขาหาได้ทั่วไปตามห้างนะฮะชิ้นนี้น่าจะสักสี่สิบห้าบาท
อุ๊ยเกือบถูกหมดเลยอ่ะแม่ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอันนี้ก็จะมีความท็อปปิ้งเล็กๆดิ้ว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  ก็ฟอร์มของของครัวซองเขาก็จะก็คือเป็นม้วนม้วนม้วนอย่างนี้นะฮะ ตอนเด็กๆเคยดูไอ้หนังจากจักรวงศ์บ้างคุณพี่ตะเภาแก้วตะเภาทอง แล้วจะมีไอ้อย่างเงี้ย อร่อยเลยว่าหนังไม่ได้เลยมีความกรอบอยู่แต่แม้แต่ไม่มากนะฮะก็นุ่มละมุนลิ้นแล้วก็มีความมันแต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็โอเค นะว่าราคาสมเหตุสมผลเจ้าต่อมา โป สาขาเอ็มกอเตียเหมือนกันนะครับต้นตำรับอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับเปิดมาหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วนะฮะร้านพอนะฮะที่คนไทยเรียกพอร้านโปนะฮะแน่นอนอาหารฝรั่งเศสร้านไหนทำครัวซองไม่อร่อยก็ไม่ถูกแล้ว อร่อยเนาะเจ็ดสิบห้า
ถูกค่ะเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าเนี่ยอันนี้คือได้มาตรฐานครัวซองที่ดีเลยเนี่ยอารมณ์เดียวกับของเชฟเจมส์ต่อมากัปตันสควิดอยู่ศาลาแดง ใช้เนยจากฝรั่งเศสมีสิบห้าไส้ผักขมอบชีสลาวาไข่เค็มนมฮอกไกโดมีหลายไส้มากนะฮะแล้วแบบนี้เป็น plain ธรรมดานะฮะ เห็นไหมความกรอบเนี่ย ครัวซองดีมันต้องยังกรอบอยู่มันต้องยังกรอบอยู่ เนี่ยมันต้องยังกรอบอยู่ แล้วจับเข้าไป มันจะมีความกรอบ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 อยู่นะแล้วก็ข้างในก็ว้าว ข้างในก็ต้องมีความ นุ่ม ได้มาตรฐานหมดเลยนะแต่รู้สึกว่ารสชาติมันทั่วไปจืดๆมากเลยแต่ว่าความกรอบ texture การเคี้ยวอะไรแบบเนี้ยดีถ้าให้ตามความคิดตามรสชาตินะหกสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
คงไม่ได้เมนูชูของเขาเพราะมัน อ๋อแต่ว่าในในร้านเขาว่ามันมีรสชาติอื่นไงเขาอาจจะอาจจะเป็นไปได้นะที่เขาเซตแป้งให้มันรสชาติเนี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นขายตัวนี้เพราะเขาเน้นขายตัวมีไส้เพราะตัวมีไส้จะต้องถ้ามันมีรสชาติอื่นมันก็จะไปไปแย่งไอ้นี่เขาเราจะต้องชูรสชาติของเขาโดยการให้ให้ตัวนี้มีรสชาติจืดต่อมา Ken's Coffee and Croissant เน้นว่าเป็นครัวซองนะ Coffee and Croissant สาขาสาทรซอยเจ็ด plain ครัวซองขายดีที่สุดมีหลายไส้เช่นไส้อัลมอนด์ช็อกโกแลตแฮมชีสเบคอนชีสก็ครัวซองก็เป็นเป็นขนมปังอีกแบบหนึ่งที่สามารถทำไส้ได้ทั้งทั้งคาวและหวานนะอันเนี้ย เป็นร้านที่ทำรูปทรงได้สวยอยู่นะ Ken's Coffee and Croissant นะฮะทำไม่ถูกหรอกว่าอ่ะเจ็ดสิบก่อน
หกสิบห้าบาท
อืมแต่ทำรูปร่างสวยนะเนี่ยกรอบได้มาตรฐานแล้วก็ตับปิ้งดี อร่อย กรอบ หอมอันนี้เนาะให้อยู่เลเวลเดียวกับอันนี้เลยเนาะ หกสิบห้าบาทอร่อยอันนี้แปดสิบ
แปดสิบห้าบาท
อันนี้ถูกตั้งยี่สิบรสชาติใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงและสุดท้ายที่เราจะกินกันนะฮะเป็นครัวซองทรงนมเหลว ก็จะนะเมซองเอริกเคเซอร์ ขนมปัง artisan เจ้าดังจากฝรั่งเศสมีร้อยกว่าสาขาทั่วโลกนะแค่เมืองไทยมีเก้าสาขาแล้วมีสาขาทั่วโลกแบบนี้คิดว่าราคาประมาณเอ่อ เจ็ดสิบห้า
ใกล้เคียงค่ะ แปดสิบห้าบาท
แปดสิบห้าบาทอุ้ยขายได้แพงเท่าเชฟเอ่อเชฟไก่เลยนะอ๋อเชฟเจมเจมเจม texture ก็ได้เหมือนกันเนื้อสัมผัสความกรอบกดลงไปแล้วนุ่มอืมตะปิ้งอ่ะตะปิ้ง เน้นตะปิ้งมีความกรอบกรุย อืม อันนี้อร่อยเลย นี่ไม่ได้อร่อยเล่นๆไม่อร่อยเล่นๆเหมือนบางเจ้า หอมกว่าหลายๆเจ้าหอมกว่ามาการีนอันเนี้ยกินชดเชยอันที่ไปรอหลายชั่วโมงได้นะใครที่ชอบกินครัวซองเราคิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์ได้ก็ที่อร่อยมากนะอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะของอันที่รอคิวเยอะๆกับอันนี้เจ้าสุดท้ายคือเมซองเอริก อืมอันนี้ให้อร่อยเท่ากันที่สุดสองเจ้ามาเลือกกันกินเอาเองแล้วกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก จุกมากอิ่มมากอีดอก สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปด้วย